ท่านใดที่ได้รับชมเนาะ ว่าเอ๊ะ ส่งหลวงตาแล้วทำไม ไม่กลับทำไมไม่นี่กันมีมีเหตุค่ะมีเหตุดีคือนี่แหละค่ะคือบุญบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือกุฏิเดิมหลวงตานะคะพื้นที่เดิมที่ได้รื้อไปตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่นะคะ เสาเนี่ยยังเป็นเสาเดิมอยู่นะคะ พื้นที่เดิมหลุมหกหลุมหกเสาก็หก ก็เป็นหลุมเดิมค่ะไม่ได้มีการขยับขยายเท่าเดิมนะคะหลวงตาบอกให้เท่าเดิมจะเอาสูงท่านก็บอกว่าให้เท่าเดิมสาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ กับทุกๆท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเพิ่มเติมไม้ที่หลังคาที่เราจะใช้เป็นข้าวเป็นหลังคากันก็อันนั้นก็จะต้องใช้ไม้ใหม่ละนะคะนะ อ่าเป็นไม้ไผ่เดี๋ยววันนี้ลงหลุม ใช้ปูนรองไปหน่อยนึงกันปลวกด้วยเนาะกันโยกนะคะ ก็เดิมนี่ไม่ได้ใส่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไป ตัดไม้นะคะตัดไม้หลังคากัน นะไม่รู้ว่าสวนใครสวนคุณสุริยาอะไรหรือเปล่านะคะก็ลูกหลานท่านนะคะ เนี่ยเหมือนมีต้นไผ่ต้นไร่เนี่ยเยอะแยะมากมายอนุโมทนาบุญคนมีบุญเท่านั้นนะคะที่จะได้มีโอกาสนะคนถือว่าถือว่าท่านใดที่มาวันนี้มีบุญแต่ทุกคนมีบุญหมดอะค่ะทุกคนมีบุญแต่ว่าถ้าวันนี้ค่ะถือว่าเป็นบุญจริงๆนี่มาแล้วค่ะ คนบุญ